อันแน่กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ และนี่คือเกมเอ่อแกะบ้ามหาภัย <laughs> นะครับ มาฮะเราเอ่อสามารถเลือกได้นะครับว่า เฮ้ย อันนี้เบ็ดว่ะ <laughs> เบ็ดมาไงนี่ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะ เอาละเราอยู่กับเอ่อมนุษย์ขาผู้วิ่งได้อะ สวัสดีเพื่อน นายมาทำอะไรที่นี่ฮะเพื่อนฮะ นายมาทำอะไรเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสวัสดีลุง ลุงครับ ลุงครับ ลุงจะไปไหนอ่ะ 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 โอเคนะครับ ก่อนที่จะหมดเวลาเราก็ ไปสำรวจก่อนนะครับ ซึ่งด่านนี้มันจำกัดเวลานะฮะ ก็ เฮ้ยท่านผู้ชมครับ ว้าว อันนี้มันคืออะไรครับ รถเกี่ยวข้าว <laughs> เดี๋ยวนะ ไปแล้ว ไปพังรถเกี่ยวข้าวชาวบ้านนะ โอ้โห เอา มันเกิดมาใหม่ครับท่านผู้ชม เกิดมาใหม่เหรอ เกิดมาใหม่เหรอ เอาละเราไปดูด่านใหม่กันบ้างนะครับ โอ้ ด่านนี้มันจำกัดเวลาอยู่ที่สามนาทีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าด่านอะไร อย่าไปชนของเขาดิ โอเค เดินนะครับ อือหือ มันเดินยากเดินเย็นเหลือเกินนะครับ เอาละนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจนะครับ แต่ไอ้พวกนี้มันอะไรครับ หึ อะไร อุ้ย เดี๋ยวนะครับ ท่านผู้ชมดู ดูการตีนะครับ เอ้า ทำไมไม่ ไฟไม่ขึ้น โอ้ นี่ไงครับ ว้าว นะครับ ซึ่งแต่ละด่านก็ เอ่อ เออ <laughs> ไปชนใครวะ แต่ละด่านก็อาวุธไม่เหมือนกันนะครับ นี่ มีท่าโจมตีต่างกันนะครับ ว้าว เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากครับ ไปฮะ เดี๋ยวเราจะพาลัดป่าละ ลัดเขาไปนะครับ ท้องโลกกว้างไหมล่ะ โอ้ดูดูตกตกตก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะหาทางไปนะครับ ตอนนี้เรามาแถวแถวนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นเลยนะครับ ไปไกลนะครับ เอาเวลาเหลือสิบวิ เอายังไงนี่ โอ้เหมือน เหมือนว่าจะนับจากเวลาเดิมนะครับ โอเค เหลืออีกสองวิ ว้าว ด่านสวยมากครับ เอาละฮะ เราเหลืออีก เอ่อ หนึ่ง เหลืออีกสองนะครับ แล้วก็ แล้วก็สามนะครับ ที่เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปเกมที่จะเปิดตัวนะครับ Store ต้องไปโหลดนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นด่านคลาสสิกนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนนะครับ มันก็จะมีแค่ด่านนี้นะครับ ซึ่งด่านพวกนั้นมันน่าจะให้โหลดอีกตัวเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งด่านยังมีเยอะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปป่วนเมืองครับ เฮ้ ดูหน้าค่ะสิ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ